กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันเสาร์ของวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมครับ 2568 ครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ FC ครับก่อนจะไปทำธุระปะปังครับเสาร์นี้ แอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับ ของเซียนน้องใหม่เมืองระยองครับงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ แอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับตัวเลขแนวทางที่เซียนน้องใหม่ เมืองระยองส่งมาครับงวดนี้เลขวิ่งเม็ดเดียว นะครับเม็ดเดียวเลยนะครับแต่เป็นบนล่างนะครับ แนวทางของเซียนน้องใหม่เมืองระยองจะเป็นสูตรมัดรวมบนล่าง แต่ว่าเลขวิ่งวันนี้ได้มาเม็ดเดียวจริงๆนะครับ FC ท่านใดที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางกันนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมอยู่นะครับมีเรื่องอุทาหรณ์ นะครับ สอนใจนะครับจะบอก FC คุณพ่อคุณแม่ บ้านบ่ไกลกันนะครับ ห่างกันประมาณไม่ถึง10 กิโลนะครับ จากบ้านแอดวิไลไป นะครับได้มี เหตุการณ์น่าสลดใจเกิดขึ้นนะครับแอดวิไลได้ย้ำเตือน นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่อยู่ตลอด ลูกหลานนะครับ เด็กหน่อยจมน้ำเสียชีวิตนะครับ วัยแค่5 ปีนะครับกำลัง เป็นตาหักเป็นตาแพงเลยนะครับ แอดวิไลก็เตือนอยู่ตลอดนะครับ5 ปีนะครับเด็กหน่อยผู้ชายนะครับ น้องน้ำแข็งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้อง ของคุณตาคุณยายเลยนะครับ ที่สูญเสียหลานอันเป็นสุดที่รักไป ก่อนวัยอันควรนะครับ จะไหนก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องนะครับไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีในภายภาคหน้า นะครับย้ำเตือนกันอยู่ตลอดนะครับอุทาหรณ์สอนใจ เป็นกันทุกปีนะครับ ก็ถือว่าการจมน้ำนะครับสองศพซ้อนนะครับแล้วก็มีอีก ในวัยกลางคนนะครับอายุประมาณอยู่ประมาณ40 กว่าปี นะครับก็จมน้ำเสียชีวิตคือกันนะครับ อยู่อ่างเก็บน้ำนะครับ แต่ว่าประวัติของเพิ่นก็เป็นคน ไม่เต็มร้อยนะครับเมื่อเป็นคนบ่เต็ม 100% เท่าใดนะครับแต่ว่าการสูญเสียนะครับการสูญเสียคือเก่า นะครับถือว่า สองศพซ้อนนะครับ อยู่บ้านไกลๆกับบ้านแอดวิไลนะครับจังได้กาให้ระมัดระวังนะครับ แอดวิไลกาเตือนอยู่ตลอดเรื่องลูกหลานเฮาในช่วงปิดเทอมจะมีข่าวสลดใจอยู่ตลอด นะครับดูแลลูกหลานให้ดีนะครับดูแลลูกหลานให้ดี อย่าให้ขาดสายตานะครับอย่าให้ขาดสายตานะครับ เพราะว่าช่วงปิดเทอมเป็นประจำทุกปีนะครับจะมีข่าวสลดใจอยู่ตลอด เหตุเกิดกับครอบครัวใดก็บ่ดีนะครับแต่ว่าเฮาอย่าใส่ชีวิตประมาทนะครับ คุณตาคุณยายนะครับที่ดูแลลูกหลานนะครับเอาใจใส่ นะครับกันแบบอย่าง 100% อีหลีนะครับ อันนี้ก็ขอแจ้งเตือน ให้ FC ทางช่องเฮาได้หูได้ทราบกันนะครับ อายุแค่5ปีแค่นั้น และก็ชายวัยกลางคนนะครับประมาณ40ปี นะครับจมน้ำก็ถือว่าสองศพซ้อนนะครับในบ้านใกล้ๆกันละแวกนี้นะครับ เอาครับเซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับวิ่งมาเม็ดเดียวได้เม็ดเดียวนะครับเลขวิ่งงวดนี้นะครับ เตรียมเขียนเลยนะครับ ได้มาที่เลขวิ่งนะครับได้มาที่7เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งได้7เม็ดเดียว จับคู่นะครับ จับคู่มี17 7117นี่ที่ว่า กลับให้นำนะครับ FC 71 17 71เสี้ยนน้องไม้กลับให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็70 07ถือว่าเลขแค่2คู่กลับให้พร้อมนะครับ ถือว่ากลับให้พร้อมเลยแล้วก็67 79 97ถ้าเฮาเบิ่งให้ดีแล้วนะครับ เลขบอกกี่คู่นะครับก็คือ 7117นี่ก็เป็นเลขตัวเดียวกัน 0770 7997นะครับจะเป็นเลขแค่ 3-4 คู่แค่นั้นนะครับกับ 67 นี่ไม่ได้กลับนะครับ มีแค่นี้ แต่ว่าแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ น้องใหม่เมืองระยองจะเป็นสูตรมัดรวมนะครับบนล่าง ครับ จะเป็นบนล่างนะครับเอามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันเลยนะครับ มาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันเดี๋ยวทางแอดวิไลปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ๆจักหน่อย เพื่อความชัดเจนนะครับ เซียนน้องใหม่เมืองระยองนะครับ วงกลมมาที่เน้นๆกันเลยก็คือ17 97นะครับ ที่เหลือนะครับจะเหลือ7007แล้วก็71 79แล้วก็67แค่นั้นนะครับ เบิ่งให้ดี ถือว่าสรุปเลยนะครับมื้อนี้ สรุปเช้าวันที่8นะครับ สรุปเช้าวันที่8ครับมื้อนี้เป็นวันที่8นะครับ มักชอบครับแคปหน้าจอกันนะครับฝาก แชร์ไปให้กำลังแรงใจเซียนน้องใหม่เมืองระยองนำนะครับ วงกลม17กับ97วิ่ง7เม็ดเดียว ถือว่ามาคลิปเดียวจบนะครับ จังใดก็ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับจะได้สู่ต่อ นะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับของแนวทางนะครับ สำหรับเสาร์นี้แอดวิไลมาเช็คเบิงแชทเบิงไลน์นะครับ แม่นิดกทมส่งมาแล้วนะครับเลขดับของแม่นิดนะครับถือว่าอยู่ตลอดนะครับ แนวทางของแม่นิดนะครับจังใดกะโศกๆมันๆน้ำกัน นะครับแนวทางเซียนน้องใหม่เมืองระยองเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ